ครบ1สัปดาห์แล้วสำหรับการหายไปของเครื่องบินสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์เที่ยวบิน MH 370 นะคะมีข้อมูลที่ออกมาแตกต่างกันออกไปแต่ว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่มีข้อมูลใดที่รัฐบาลมาเลเซียยืนยันว่าเป็นข้อมูลจริงข้อมูลที่เปิดเผยล่าสุดมาจากเจ้าหน้าที่ของสหรัฐนะคะที่พบว่าเครื่องบินลำนี้บินอยู่กลางน่านฟ้าต่ออีกหลายชั่วโมงหลังจากสัญญาณหายไปจากจอเรดาร์ค่ะขณะที่ญาติของผู้โดยสารโดยเฉพาะคนจีนและไต้หวันเริ่มรู้สึกว่าจะต้องยอมทำใจกับฝันร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นจริงๆ ติดตามรายงานจากคุณติชิลาพุทธสารพันธ์ค่ะ
เกือบสัปดาห์แล้วแต่การค้นหาเครื่องบินโบอิ้ง 777-200 ของสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์ยังคงไร้ผล แต่สำหรับนายรูมิงบินสลามัตบิดาของหนึ่งในผู้โดยสาร 227 คน ซึ่งลูกชายทำงานเป็นวิศวกรที่กรุงปักกิ่งประเทศจีน ที่อยู่ภายในเครื่องบินลำดังกล่าว กลับเชื่อว่าในที่สุดแล้ว มาเลเซียและนานาชาติจะค้นพบเครื่องบิน แม้จะอยู่ในสภาพใด ๆ ก็ตาม ที่โรงแรมเอเวอรี่เมืองปุตาจายาประเทศมาเลเซียแห่งนี้ทางการมาเลเซียใช้เป็นสถานที่รับรองญาติของผู้โดยสารบนเครื่องบินโบอิ้ง 777-200 นะคะซึ่งผ่านมาเกือบสัปดาห์แล้วแต่ว่ายังคงไร้วี่แววในการค้นพบเครื่องบินลำดังกล่าวค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะในส่วนของญาตินั้นยังคงมั่นใจว่าในที่สุดแล้วทางการมาเลเซียจะค้นพบเครื่องบินค่ะ ความทุกข์ทนจากการรอฟังข่าวมายาวนานเกือบสัปดาห์ของญาติผู้โดยสารโดยเฉพาะผู้โดยสารชาวจีนและไต้หวันที่มีมากถึง 157 คนทำให้สื่อมวลชนจากประเทศเหล่านี้ได้เดินทางมาติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดขณะที่ทางการมาเลเซียได้ส่งนักจิตวิทยาเข้าดูแลจิตใจของญาติเป็นรายครอบครัว
Datang sini macam terkejut semua. Jadi nampak macam tak berapa tersusun urusan dia. Alhamdulillah apabila
เจ้าหน้าที่ระดับสูงเมืองปุตาจายากรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียบอกว่าทางการมาเลเซียเข้าใจและเห็นใจญาติของผู้โดยสารอย่างมากและจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้คลายความทุกข์และอยากให้ญาติยังคงมีความหวัง ขณะที่การติดตามเครื่องบินในวันนี้แม้สื่อต่างชาติจะออกมารายงานอ้างว่าทีมค้นหาประเทศสหรัฐอเมริกาพบการส่งสัญญาณมายังดาวเทียม 3-4 ชั่วโมงหลังการหายไปจากจอเรดาร์ของเครื่องบินแต่ทางการมาเลเซียก็ยังไม่ยืนยันในข่าวนี้หลังการตรวจสอบข้อมูลกับบริษัทโรลส์รอยซ์ผู้ผลิตเครื่องส่งข้อมูลมายังภาคพื้นอัตโนมัติที่ถูกติดตั้งบนเครื่องบิน
Including the US team, whose officials have been here on the ground in Kuala Lumpur. Since Wednesday, the Malaysian investigation team has shared more.
นอกจากนี้รักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมของมาเลเซียยังบอกด้วยว่ามาเลเซียจะร่วมมือกับผู้เชี่ยวชาญของประเทศสหรัฐอเมริกาอย่างใกล้ชิดเพื่อค้นหาเครื่องบินต่อไปและหวังว่าทุกฝ่ายจะเข้าใจถึงความพยายามอย่างเต็มที่ของมาเลเซียติชิลาพุทธสารพันธ์ไทย PBS รายงานจากกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียค่ะ
ข้อมูลที่ออกมาล่าสุดเรื่องของการบินอยู่เหนือน่านฟ้าของเครื่องบินลำนี้ยังเป็นข้อถกเถียงกันอยู่นะคะถึงแม้ว่ารัฐบาลมาเลเซียจะยังไม่ยืนยันข้อมูลที่ได้แต่ก็เห็นได้ชัดว่าการค้นหาเครื่องบินเที่ยวบิน MH370 ยังเกิดขึ้นต่อเนื่องและสร้างความกังวลใจอย่างมากนะคะนี่เป็นภาพของญาติผู้โดยสารที่รอรับข่าวอยู่ที่โรงแรมที่กรุงปักกิ่งค่ะสำหรับความพยายามค้นหาขณะนี้หลังจากที่มีข้อมูลออกมาจากเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลสหรัฐซึ่งเจ้าหน้าที่ไม่ระบุชื่อของตนเองนะคะปรากฏว่าการค้นหาจะต้องไปทางฝั่งตะวันตกบริเวณมหาสมุทรอินเดียไกลออกไปมากยิ่งขึ้นนะคะหลังจากจุดที่เริ่มต้นหลังจากเครื่องบินสายการบิน MH370 หายไปจากจอเรดาร์ประมาณ 1 ชั่วโมงหลังจากขึ้นบินเมื่อเวลาเที่ยงคืน 40 นาทีของเช้ามืดเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะแต่ข้อมูลหลังจากที่มีการเปิดเผยออกมาตลอดสัปดาห์ไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายดาวเทียมของชิ้นส่วนบางอย่างซึ่งรัฐบาลมาเลเซียก็ยังไม่ยืนยันเป็นภาพดาวเทียมที่ได้จากระบบสัญญาณดาวเทียมของรัฐบาลจีนนะคะข้อมูลที่เปิดเผยออกมาล่าสุดจากตัวแทนเจ้าหน้าที่รัฐบาลสหรัฐก็คือเครื่องบินน่าจะบินวนอยู่เหนือน่านฟ้าทั้งที่ขาดการติดต่อไปจากจอเรดาร์บินวนอยู่ประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะคะเป็นการบินไปทางฝั่งตะวันตกและบินไกลออกไปน่าจะใช้ระยะทางทั้งหมดถึง 1,600 กิโลเมตรหรือ 1,000 ไมล์นะคะหรือว่า 1,600 กิโลเมตรขณะนี้ทำให้การค้นหาต้องขยายออกไปทางพื้นที่ฝั่งตะวันตกไปถึงมหาสมุทรอินเดียมากขึ้นค่ะและครั้งนี้ก็ได้เห็นปฏิบัติการของนานาชาตินะคะสำหรับสิ่งที่เป็นข้อสังเกตก็คือระบบการติดต่อสื่อสารจากเครื่องบินและทำให้การค้นหาต้องขยายวงออกไปนะคะโดยถ้าสังเกตระบบการสื่อสารจากเครื่องบินเพื่อมาสู่ภาคพื้นดินติดต่อได้หลายทางค่ะแต่สำหรับเครื่องบินลำนี้ที่หายไปพบว่า มีการติดต่อผ่านระบบดาวเทียมนะคะซึ่งเป็นการส่งข้อมูลสั้นๆเป็นห่วงๆเป็นการส่งสัญญาณออกมาและเป็นการส่งสัญญาณที่จับสัญญาณได้หลังจากที่ภาพการบินหายไปจากจอเรดาร์นะคะและเป็นการนำข้อมูลล่าสุดที่ได้มาจากรัฐบาลสหรัฐที่ขณะนี้กำลังมุ่งมั่นกับการค้นหาต่อไปทางฝั่งตะวันตก และสำหรับปฏิบัติการของนานาชาติที่เกิดขึ้นนะคะขณะนี้มีเข้าร่วมทั้งหมด 12 ประเทศใช้แสนยานุภาพยุทโธปกรณ์ของกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศของแต่ละประเทศอย่างเต็มที่ทั้งเครื่องบินเรือพิฆาตสัญญาณดาวเทียมเฮลิคอปเตอร์นะคะรวมถึงเรือลาดตระเวนต่างๆเพื่อร่วมกันค้นหาโดยประเทศที่ใช้กำลังเข้ามามากที่สุดแน่นอนว่าก็คือมาเลเซียนะคะซึ่งเป็นศูนย์กลางของการปฏิบัติการนานาชาติในการค้นหาในครั้งนี้รวมถึงมีสหรัฐอินโดนีเซียไต้หวันออสเตรเลียนิวซีแลนด์ประเทศไทยและที่เพิ่งจะเข้าร่วมก็คือประเทศอินเดีย นอกจากนั้นก็มีฟิลิปปินส์สิงคโปร์เวียดนามและประเทศจีนนะคะที่เข้าร่วมปฏิบัติการค้นหาเครื่องบินเที่ยวบิน MH370 ลำนี้กันอย่างเต็มที่ค่ะซึ่งจนถึงขณะนี้หายไปครบ 1 สัปดาห์แล้วและสำหรับญาติของผู้โดยสารก็กำลังรอว่าข่าวคราวความคืบหน้าจะเป็นอย่างไรค่ะท่ามกลางการคาดการณ์กันต่างๆนานานะคะ